บางข้อมูลเนี่ยบอกว่ากองกำลังทหารของว้าแดงเนี่ยเขาได้เคลื่อนกำลังพลพร้อมอาวุธยุทโธปกรณ์เข้ามาในพื้นที่เนี่ยเป็นจำนวนมาก ซึ่งข้อมูลชิ้นนี้นะครับสื่อโซเชียลเนี่ยเขาก็ได้ประโคมข่าว แต่ว่าทางฝ่ายไทยก็เลือกที่จะเงียบอย่างเดียว ไม่หือไม่อือไม่ยอมพูด ไม่ยอมแถลงข่าวแต่อย่างใด สวัสดีครับ ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังพี่น้อง FC ทุกท่านพบกับผมนนท์ นาวินอีกเหมือนเดิมสำหรับคลิปนี้ ผมก็ยังคงเกาะติดข้อมูลข่าวสาร เรื่องของว้าแดงที่ยอมถอนกำลังถอยออกจากบริเวณแนวเขตประเทศไทย แต่ทางฝากฝั่งของว้าแดงเนี่ยเขาก็มีเงื่อนไขบอกว่าขอเวลา 3 เดือน หลังจากที่ข้อมูลข่าวสารชิ้นนี้ได้หลุดออกมาสู่โลกโซเชียลโลกออนไลน์ ก็มีพี่น้องประชาชนจำนวนมากนะครับก็ได้ออกมาวิพากษ์วิจารณ์บอกว่าสรุปแล้วขอเวลา 3 เดือนเนี้ยเพื่อผลิตยาล็อตใหม่ใช่ไหมว่าอย่างนั้นบางคนบางท่านบอกว่ารอให้จีนส่งอาวุธยุทโธปกรณ์เข้ามาสนับสนุนก่อนใช่ไหมว่าอย่างนั้นแล้วก็มีพี่น้องหลายคนหลายท่านได้เข้ามาวิพากษ์วิจารณ์ได้เข้ามาฝากข้อคอมเมนต์แต่ละคอมเมนต์เนี่ยค่อนข้างรุนแรงเหลือเกินพี่น้องในส่วนนี้ผมก็เข้าใจพี่น้อง FC ของผมพี่น้องประชาชนคนไทยเพราะว่าสถานการณ์เนี่ยมันค่อยๆนะครับคืบการเคลื่อนที่เข้ามาตั้งแต่วันที่ 18 พฤศจิกายน 2567 ในช่วงนั้นทางการไทยก็ได้ขีดเส้นตายให้ว้าแดงเนี่ยถอนกำลังถอยออกจากพื้นที่ภายในวันที่ 18 ธันวาคม 2567 ซึ่งเหลือเวลาเพียง 2 วันเท่านั้น แต่ว่าก่อนที่จะครบกำหนดเงื่อนเวลาก็คือวันที่ 18 ธันวาคม ก็มีข้อมูลข่าวหลุดออกมาในโลกโซเชียลในโลกออนไลน์นะครับซึ่งข้อมูลดังกล่าวเนี่ยได้หลุดออกมาโดยมีคุณวาสนานาน่วมนักข่าวสายทหารเขาก็ได้นำข้อมูลชิ้นนี้ออกมานำเสนอให้พี่น้องประชาชนคนไทยได้รับทราบ แต่หากพี่น้องสังเกตให้ดีถึงแม้ว่าจะมีข้อมูลข่าวสารหลุดออกมา พี่น้องสังเกตไหม ทำไมไม่มีฝ่ายทหารฝ่ายความมั่นคงหรือรัฐบาลเนี่ยออกมาพูดไม่มีเลยผมพยายามไปค้นคว้าข้อมูลข่าวสารต่างๆว่าเอ๊ะทำไมสถานการณ์เนี่ยมันเงียบจังจริงอยู่ถึงแม้ว่าข้อมูลข่าวชิ้นนี้มันจะเป็นข้อมูลข่าวที่ชัดเจน เพราะว่านักข่าวสายทหารอย่างวาสนานานุ่วมเนี่ยคงไม่นำข้อมูลที่ลับลวงพราง ออกมา พูดมาบอกมากล่าวมาเล่าให้พี่น้องประชาชนได้ฟังนะครับแต่ผมก็รู้สึกแปลกใจเพราะว่าข้อมูลชิ้นนี้มันดูแล้วมันเลื่อนลอยเหลือเกินพี่น้อง เหมือนกับข้อมูลข่าวที่บอกว่ามีการ สั่งให้ทหารว้าแดงถอนกำลังถอยออกจากพื้นที่ดอยหัวม้าและพื้นที่ใกล้เคียงตอนนั้นก็มีเพียงข้อมูลข่าวเท่านั้นจากนั้นก็มีข้อมูลข่าวต่อมาอีกบอกว่า ทางฝ่ายไทยฝ่ายความมั่นคงของไทยเนี่ยได้เชิญผู้นำระดับสูงของว้าแดงไปคุยที่โรงแรมแห่งหนึ่งของจังหวัดเชียงใหม่จากนั้นมีการพูดคุยมีการเจรจากันและสุดท้ายทางฝ่ายไทยเนี่ยได้ขีดเส้นใต้ให้ว้าแดงถอนกำลังถอยออกจากพื้นที่ภายใน30วัน แต่พอเวลามันคืบคลานเคลื่อนที่เข้ามาใกล้เข้ามาใกล้เข้ามานะครับพี่น้องประชาชนคนไทยหลายคนหลายท่านพี่น้องคนไทยทั่วโลกเนี่ยนะครับก็ใจจดใจจ่อเหลือเกินบอกว่าเสียงปืนเนี่ยมันจะดังไหมทหารของฝ่ายไทยเนี่ยจะเคลื่อนรถถังเคลื่อนปืนใหญ่เข้ามาในพื้นที่ไหมจะมีการยิงปะทะกันไหมเสียงปืนเนี่ยมันจะดังทั่วพรมแดนไทยเมียนมาไหมเครื่องบินรบ F5 F18 เนี่ยมันจะบินเข้ามาทิ้งบอมในพื้นที่ไหมนะครับก็เกิดการวิพากษ์วิจารณ์กันค่อนข้างจะใหญ่โตเหลือเกินแต่ว่านะครับในเวลาต่อมาทั้งฝั่งของว้าแดงเนี่ยก็ได้ออกแถลงการณ์ การแถลงการของว้าแดงที่บอกว่าไม่เคยคิดว่าไทยเป็นศัตรูนะครับข้อมูลชิ้นดังกล่าวเนี่ยมันก็รู้สึกเลื่อนลอยเหลือเกินมันไม่มีที่มาที่ไปจริงอยู่ถึงแม้ว่าจะมีตราประทับของ ว้าแดงก็ตามแต่นั่นก็ไม่ได้หมายความว่าเอกสารฉบับดังกล่าวเนี่ยมันจะเป็นความจริงแต่พอช่วง2 วันที่ผ่านมาก็มีข้อมูลข่าวบอกว่า ทางว้าแดง ก็พร้อมที่จะถอนกำลังถอยออกจากแนวเขตประเทศไทยเพราะว่ามีทางฝากฝั่งของจีนเมียนมาเข้ามาไกล่เกลี่ยเข้ามาประสานนะครับก็ได้เชิญไทยว้าแดงแล้วก็มีจีนแล้วก็เมียนมาก็ไปพบปะไปพูดคุย ไปเจรจาหาข้อยุติไม่ให้เกิดสงครามไม่ให้เกิดการสู้รบในครั้งนี้นะครับแต่ตามที่ผมเล่าให้พี่น้องได้ฟังตามที่ผมพูดนี่แหละนะครับมันไม่มีข้อมูลข่าวสารใดๆที่ชี้ชัดว่าข้อมูลดังกล่าวเนี่ยมันจะเป็นข้อเท็จจริงหรือไม่ แต่เอาละก็เชื่อมั่นในข้อมูลข่าวสารของคุณวาสนานานุ่วมเพราะว่าเขาเป็น ผู้สื่อข่าวสายทหารได้เกาะติดข้อมูลข่าวสารทางทหารเนี่ยมาอย่างยาวนาน เพราะฉะนั้นข้อมูลชิ้นนี้ก็ถือได้ว่าเป็นข้อมูลที่มีการกรองเรียบร้อย แต่ก็แปลกใจอย่างที่ผมได้เล่าให้พี่น้องได้ฟังว่าเอ๊ะทำไมหน่วยความมั่นคงของฝ่ายไทย ทหารของฝ่ายไทย รัฐบาลของฝ่ายไทยเนี่ยไม่ออกมาบอกมากล่าวไม่ออกมาพูดมานั่งแถลงข่าวเพื่อให้พี่น้องประชาชนคนไทยได้รับทราบกันปล่อยให้พี่น้องประชาชนคนไทยในโลกโซเชียลโลกออนไลน์เนี่ยคิดกันเองพูดกันเองนะครับหาก ฝ่ายความมั่นคงหรือหน่วยบัญชาการกองทัพภาคที่3หรือกองทัพบกหรือรัฐบาลก็แล้วแต่หากได้ยินหากได้ฟังสิ่งที่ผมกำลังพูดกำลังนำเสนอช่วยออกมาแถลงข่าวนิดนึงนะครับออกมาแถลงข่าวเพื่อให้พี่น้องประชาชนคนไทยเนี่ยเขาได้รู้ได้ทราบว่าทางผู้ใหญ่ในบ้านในเมืองทางหน่วยความมั่นคงทาง ทหารไทยทางรัฐบาลไทยเนี่ยกำลังคิดอะไรอยู่นะครับก็ช่วยออกมากล่าวช่วยออกมาพูดนิดนึงเพราะว่าเงื่อนเวลาในขณะนี้มันเหลือเวลาอีกเพียง2วันเท่านั้นพี่น้องวันนี้วันที่16พรุ่งนี้วันที่17เมื่อลืนก็วันที่18สรุปแล้วในวันที่18เนี่ยจะมีอะไรเกิดขึ้นหรือไม่นะครับเรื่องนี้ยังไม่มีผู้ใดออกมาพูดออกมายืนยันนะครับปล่อยให้พี่น้องคิดกันเองพูดกันเองฝากข้อคอมเมนต์กันเองนะครับไม่มีการสยบข่าวลือหรือไม่มีผู้ใหญ่ในบ้านในเมืองเนี่ยออกมาพูดอะไรเลย เพราะว่าบางข้อมูลเนี่ยนะครับมันก็เกิดข้อขัดแย้งกันเหลือเกินในข้อมูลข่าวสารบางข้อมูลเนี่ยบอกว่ากองกำลังทหารของว้าแดงเนี่ยเขาได้เคลื่อนกำลังพลพร้อมอาวุธยุทโธปกรณ์เข้ามาในพื้นที่เนี่ยเป็นจำนวนมากซึ่งข้อมูลชิ้นนี้นะครับสื่อโซเชียลเนี่ยเขาก็ได้ประโคมข่าวแต่ว่าทางฝ่ายไทยก็เลือกที่จะเงียบอย่างเดียวไม่หือไม่อือไม่ยอมพูดไม่ยอมแถลงข่าวแต่อย่างใดจริงอยู่อาจจะเป็นข้อมูลความลับทางทหารแต่มันก็ต้องมีการเผยแผ่มีการประชาสัมพันธ์อยู่บ้างถ้าปล่อยให้สถานการณ์มันเงียบแบบนี้นะครับในแง่คิดมุมมองของผมเนี่ยนะครับก็รู้สึกว่าไม่ค่อยดีเพราะว่าอะไรเพราะจะทำให้พี่น้องประชาชนคนไทยของเราเนี่ยไม่มีความไว้วางใจในการปฏิบัติหน้าที่ทางทหาร ไม่มีความไว้วางใจในการปฏิบัติหน้าที่ของฝ่ายความมั่นคงของเราความน่าเชื่อถือเนี่ยมันก็จะหายไปทีละนิดทีละนิดทีละนิดนะครับเพราะฉะนั้น ขอวิงวอนละพี่น้องขอวิงวอนขอให้ทางฝ่ายทหารกองบัญชาการกองทัพภาคที่3หน่วยข่าวความมั่นคงภายในรัฐบาลเนี่ยออกมาพูดบ้างเพราะว่าเงื่อนเวลาเนี่ยมันเหลือเพียง2วันเท่านั้นเองนะครับออกมาพูดออกมาแถลงข่าวด้วยพี่น้องประชาชนคนไทยจะได้รับทราบต่อไป